สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงชาว YouTube ทุกท่านครับผมวันนี้ก็พามาชมกับเจ้าแคท 320D2 นะครับหรือว่า ปกติแคทคันนี้จะเป็นฝาแฝดนะครับ แม่รถสวยมากครับคันนี้ สายแดงนะฮะสหายแดงแต่งหน้าเต็มโครเมียมนะครับผม ออกตัวแล้ว เสียใบนะครับแม่จำชื่อได้แล้ว <laughs> ลูกเขยท่านกำนันนะฮะ อยู่ที่บ้านตาแกครับผม ทีมนี้ก็มีแต่รถงามๆนะครับโอ้โหแม่ท่อลั่นครับผมโอ้โห ไหวไม่ไหวครับผมอยู่ดูฮะ ใครจะนับ เสียใบครับผม รถก็สวยคนก็หล่อฮะ หน้าตาดีนะครับว่างั้น <laughs> อิจฉาเสีย มาอีกคันนะฮะ กำลังลงมาครับผมแล้วก็ รับดินในส่วนของเดก้านะครับ กับเจ้าแคทนะฮะคันนี้ก็งามนะฮะแมคโครคันนี้นี่ ทีมนี้เนี่ยฮะจะลงในส่วนของ10ล้อด้วยครับผม ทั้ง10ล้อนะครับแล้วก็ ในส่วนของ6ล้อนะครับ มีแต่คันงามๆ10ล้อก็ลงมานะฮะตามมานะฮะ อันนั้นรถใครก็ไม่รู้นั่นน่ะสีเขียวมิ้นนะคิเรกับเขานะ มาขับผ่านเขาอีก <laughs> รถเสียลิงเนี่ยเสียลิงบอกว่าอีกกี่งวดนะ อีก20งวดหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวหมดงวดคันนี้นะครับว่า เดี๋ยวจะ แต่งเต็มที่เลยนะว่างั้นนะ อ่ะช่วงนี้เอาใจเมียก่อนเห็นว่า จะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะฮะ ยินดีกับเสียลิงด้วยฮะ จะได้ สืบทอดลูกหลานกันอีกหนึ่งคนนะครับออกตัวกับเดก้าครับผม และก็อีกคันนะฮะคันนี้งาม สายกำนันพีรพลนะครับ จะเป็นเมกาสีน้ำเงินครับผม รับดินนะฮะแล้วก็ตามด้วย10ล้อนะครับ คันนี้จะเป็นทีมผสมครับ มีทั้ง6ล้อนะครับ สู้ไปดูคันนู้นหน่อยได้กล้าไหวไม่ไหวครับพี่น้องแม่ควันขโมงละ <laughs> แรงแรง ทีมนี้มีแต่รถแรงแรงเหมือนกันนะฮะ นี่ก็เราอยู่ที่บ้านตาแกครับพี่น้อง ตาแกตำบล โคกขมิ้นนะครับอำเภอพลับพลาชัยนะครับ อยู่ที่หนองจะแกเอิดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหนองจะแกเอิดเนื้อที่ประมาณ เห็นเขาว่าประมาณ50ไร่นะครับ ใช้เวลาจำกัดนะครับก็เลยแบบเราต้องใช้ทีม พี่น้องสายแมคโครนะฮะหลายๆคันหลายๆ ทีมงานนะครับเพื่อที่จะ มาช่วยกันนะฮะงานด่วนงานเร่งนะครับในช่วงฤดูฝนเนี่ยฮะ ต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับ รถเยอะจริงๆฮะช่วงนี้นะครับไปดูด้านบนนี่ฮะรถวิ่งไม่หยุดนะฮะ นี่ครับผม ว่าจะเป็นเนี่ยฮะ115นะครับจะเป็นสายเขียว วูโซ่ฮะ สายขาวอันนี้ก็เมกาโอ้โห เมกาแฟดนะครับแล้วก็แฟดอีกคันหนึ่งเมกาสีขาวตามตะปุกมาครับ นี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมาชมคันนี้ครับผม รอดไม่รอดไหวไม่ไหวขึ้นเป็นยังไงบ้างครับ <laughs> ไม่ได้ถามว่าเครื่องกี่แรงไม่อยู่ไกลกันนะฮะ โอ้โหไม่ไหวครับ ตัวยังนาเจ้า โอ้ตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ถอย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 ระวัง10 ล้อเด้อตา ไปจอด10 ล้อ10 ล้อไปจอดบังผมอีก <laughs> เอาขึ้นใหม่ตั้งหลักใหม่ครับผมไหวไม่ไหวครับผม อู้ท่อลั่นด้วยฮะ รถก็งามท่อก็ลั่น สวยครับ ยินโน่นะฮะ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เป็นคิวของ10 ล้อครับผม ความลับในใจ นะ10 ล้อก็ความลับในใจอันนั้นมันนักร้อง โอ้ เดี๋ยววนไปดูรถแฝด2 คันนะไม่ขับตามกันด้วยฮะโอ้ เท่คลัง นี่ครับผมอยากเท่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะหาว่าผม โกหกเนี่ยครับรถแฝดมาแล้วครับ เนี่ยซูมไกลๆจะได้เห็น2 คันพร้อมกันครับผม ข้างหน้านี่จะเป็นเสียแบตครับผม แห่งบ้านโคกเพชร อันนี้จะเรื่องลือ ในเรื่องของ <laughs> ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเสียแบตจะงอน <laughs> เสียแบตจอมเจ้าชู้เหมือนกัน <laughs> นะแมคโครเยอะแยะมากมายรอบทิศทางครับพี่น้อง โอ้โห ทีมนี้ก็ไปลงกับขุนพันธ์นะครับ เยอะ มีโชว์สเต็ป คันนี้ก็จะเป็นท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับเสียงหนักมากนะฮะไม่แน่ใจว่า 8C หรือ 8E นะครับแต่คัน เสียแบตนี้จะเป็น 8E นะครับเดี๋ยวไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะจะได้มา บอกกล่าวให้พี่น้องได้รับรู้กันนะฮะ <coughs> มาชม10ล้อกันต่อครับ ในส่วนของ10ล้อเนี่ยก็อาจจะตักค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับเพราะว่ากระบะค่อนข้างใหญ่นะฮะ แต่แคทนี่จะ ไวนะฮะ ว่า ตักก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ถ้ารถ6ล้อมาก็ไม่กี่ตักก็เต็มแล้วนะครับ อันนี้กับ Isuzu Rocky ครับผมรุ่นใหญ่10ล้อครับ มาแล้วครับอีกคันครับพี่น้อง <laughs> อ่ะ สู้ชีวิตกันต่อไปครับพี่น้อง เต็มแล้วครับผม ก็ส่งคิวต่อไปให้กับ มิตซูบิชิครับผมไอหลงนะ หรือว่าแปรเปลี่ยนมาเป็นฟูโซในปัจจุบันนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่าหน่อย โอ้โห ดูว่า10ล้อขึ้นเป็นยังไงบ้างนะครับดู6ล้อขึ้นบ่อเนี่ยฮะ ว่าจะมีติดขัดกันบ้างนะครับเราดูได้ซูมไปดูใกล้ๆว่า10ล้อขึ้นเป็นยังไงฮะ ปกติ10ล้อแบบนี้น่าจะ2เพลานะ ขับเคลื่อนล้อหน้าล้อหลังขับเคลื่อน8ล้อนะครับ เพลาเดียวนี่ไม่น่ารอด ถ้าบรรทุกขนาดนี้แล้วก็ บางงานเนี่ยจะมีฝนตกเปียกแฉะกันด้วยนะครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามช่อง YouTube DJ ชนนท์ดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับให้กำลังใจกันนะฮะ ได้มีกำลังใจที่จะถ่ายคลิปนะฮะมาให้พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆครับผม จากลากันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ